จเจริญสมาธิแล้วจะรู้ได้ตามความเป็นจริงของขันห้าพิกุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจเจริญสมาธิเถิดพิกุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงก็พิกุย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอะไรคือย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งรูป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนาย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญาย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขารย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณพิกุทั้งหลายก็อะไรเป็นความเกิดแห่งรูป อะไรเป็นความเกิดแห่งเวทนาอะไรเป็นความเกิดแห่งสัญญาอะไรเป็นความเกิดแห่งสังขารอะไรเป็นความเกิดแห่งวิญญาณพิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปความเพลินก็เกิดขึ้นความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นเป็นอุปทานเพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัตอุปายาศะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนาเมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนาความเพลินก็เกิดขึ้นความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้นเป็นอุปทานเพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีพบเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุป,ปายาศาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญาเมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญาความเพลินก็เกิดขึ้นความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นเป็นอุปาทานเพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีพบ เพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกข,ขโทมนัตอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขารเมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขารความเพลินก็เกิดขึ้นความเพลินใดในสังขารความเพลินนั้นเป็นอุปทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุป,ปายาสาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณเมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณความเพลินนั้นเป็นอุปทา,านเพราะอุปทา,านของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุป,ปายาศาส์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิขุทั้งหลายนี้เป็นความเกิดแห่งรูปความเกิดแห่งเวทนาความเกิดแห่งสัญญาความเกิดแห่งสังขารและความเกิดแห่งวิญญาณภิขุทั้งหลายก็อะไรเป็นความดับแห่งรูปอะไรเป็นความดับแห่งเวทนาอะไรเป็นความดับแห่งสัญญาอะไรเป็นความดับแห่งสังขารอะไรเป็นความดับแห่งวิญญาณ ภิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูป ความเพลินในรูปย่อมดับเพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขะโทมนตสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนาความเพลินในเวทนาย่อมดับเพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโศกะปริเทวะ ทุกขโทมนตสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกขทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุททั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญาเมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญาความเพลินในสัญญาย่อมดับเพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งพเพราะมีความดับแห่งพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขโทมนตสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขารเมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขารความเพลินในสังขารย่อมดับเพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณนะโศกะปริเทวะทุกขทโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิกุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไรย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณเมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณ ความเพลินในวิญญาณย่อมดับเพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพบจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้น ความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขุทั้งหลายนี้เป็นความดับแห่งรูปความดับแห่งเวทนาความดับแห่งสัญญาความดับแห่งสังขารและความดับแห่งวิญญาณ